อะไรนะคะ
พ่อเรียกอีกแล้วครับ
สามรอบแล้วนะ อ๋อได้เลยสาวนครชัยศรี
พ่อเรียกอีกแล้วจ้ะ
โอ้ยฟัง
นะครับขอเพลงสาวนครชัยศรีนะครับ
สักท่อนนะคะพ่อ
ขอเพลงดังฮอตของน้องเลยครับ
สองท่อน พ่อต่อรองด้วยอ่ะ สักท่อนนะคะสองท่อน
สองท่อน
พ่อบอก ได้เลยเดี๋ยวหนูร้องให้ฟังสักหนึ่งท่อน สองท่อน มันขึ้นว่าอะไรอะคะ
เสียงคนเพลง
กำลังจะร้องเลยลืมว่ามันขึ้นว่าอะไร
เสียง
อาจารย์คะมันร้อง
เสียง ใช่ไหม
โอเคค่ะ เสียงครวญเพลงบรรเลงร้องลั่น พี่เอ่ยปากชมสามพรานว่าเป็นเมืองแคว้นแดนสุขี พี่ลืมแล้วหรือเมืองนครชัยศรี ว่าเป็นเมืองแรกรักของพี่ สุขี อยู่ทุกวี่วัน
หนึ่งเอาตอนที่สอง
แสงตะวันไม่ทันลับตา พี่ก็ด่วนลืมสัญญา ว่าจะรักฝังใจ ผูกพัน พี่ลืมแล้ว สมอที่เคยว่าหวานกลับคืนคมไปแล้วหรือนั้น สัมพันธ์ก่อนเคยสดใส ขอบคุณค่ะ
พอมาก
มีใครอยากจะกู้เพลงอีกไหมคะ หยอด5 บาท5 บาทหยอดตู้เพลงนะคะเดี๋ยวจัดให้ทุกเพลงเลยค่ะแต่ว่า
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้อีกแล้วอ่ะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไม่น่าพูดเลยหนูก็หยอกเล่นอ่ะแต่ว่าพ่อเอาจริง อ๋อ ขอบคุณค่ะหยอดจริงใช่ไหม
หยอดหยอดหยอด
อะไรนะคะ
ใจถวายวัด
หัวใจถวายวัด
หนูอ่ะเนี่ยให้หนูมา200ใช่ไหมคะ สองคำ <laughs> หยอกหยอกค่ะหยอก โอ้ยหนูต้องร้องใช่ไหมคะ
ต่อด้วยหัวใจถวายวัด
ใช่ใช่หนูต้องร้อง หลวงพ่อ เจ้าข้า
โอ้เสียงดีมากหวานเจี๊ยบ
ช่วยแผ่เมตตา ลูกหน่อยได้ ไหม ลูกนี้อาภัพอับโชคหรือไร มีรักครั้งใด หัวใจเหมือนไฟร้อนรน ขอบคุณค่ะ
โอ้เสียงดีมาก
แฮ่ หนูกลายเป็นตู้เพลงไปซะแล้ว
ตู้เพลงตู้เพลง
แต่ต่อไปนี้หนูไม่เตรียมเพลงมาแล้วหนูเดินออกมาเลยแต่หนูแบบเนี่ยใช่ไหมคะแม่พอหนูมาถึงงานปุ๊บหนูก็ขอไมค์เขาใส่เยียอะไรให้เรียบร้อยโอ้โหน่ารักจังเลยขอบคุณครับ ขอหมวกด้วยได้ไหมคะหมวกน่ารักมากเลย
นี่ขอหมวก
แกล้งเด็กขอบคุณค่ะ
ขอสาวสันกำแพง
หนูอ่ะจะบอกว่าหนูอ่ะจะพูดว่าหนูเป็นตู้เพลงก็ไม่ได้เพราะว่าหนูร้องไม่เป็นเพลงเนี้ย <laughs> สาวสั่นกำแพงคือเพลงอะไรอะคะแม่หนูไม่รู้จักจริงๆ
ร้องเพลงไม่เป็น สาวสันกำแพง
แต่หนูไปหาข้อมูลมาก่อนนะหนูไปฝึกก่อนแล้วเดี๋ยววันไหนหนูมาสุพรรณแม่ก็มาดูหนูนะ วันใด ปิ๊กมาหายใช่ปะคะ หาอย่าลืมอะไรทั้งอย่าง <laughs> อย่าลืมน้อง อย่าลืมหลงหนูร้องไม่ได้จริงๆอะวันใด ปิ๊กมาหาอย่าลืมหลง ซื้อเสื้อยกทรง วาโก้ ไม่ได้แล้ว วาโก้ฝากน้องบ้างเนอะขอโทษด้วยนะคะแม่นะขอโทษด้วยนะคะขอบคุณค่ะไปซ้อมค่ะบันไดปิ๊กมาหาอ้ายอย่าลืมหลงลืม
วันนี้เป็นตู้เพลงนะวันนี้เป็นตู้เพลง
หนูเนี่ยหลงลืม เดี๋ยวบอกพ่อแขกเลยอาจารย์ขาเดี๋ยวรอบหน้าหนูแบบโชว์พาวเลยหนูไปฟังมารอบเดียวหนูร้องเลยแล้วหนูก็ร้องผิดๆแบบเมื่อกี้แหละ <laughs> ก็
ขอบคุณก็ที่เข้ามาชมนะครับอันนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ
เดี๋ยวเตรียมตัวรำวงกันด้วยนะคะ
คลิปตู้เพลงนะครับ
กับสอนสุพรรณโชว์ใช่ไหม